สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมาทำคลิปวิดีโอนำเสนอมอเตอร์อย่างง่ายกันนะครับ ผมนายณภัสแสนจรเลขที่สี่มหกทับห้าครับ
ผมนายกรพัฒน์พลศาสตร์เลขที่เก้ามหกทับห้าครับ
ผมจิรศาสตร์นามโยเลขที่สิบสองมหกทับห้า
ผมนายพัฒนาทองเงินมหกทับห้าครับเลขที่สิบห้า
ผมนายกวินมชัยภูมิเลขที่ยี่สิบหกมหกทับห้าครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอการทำกันเลยครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีฐานไซส์ดี แม่เหล็กสองก้อน คีม ลวดทองแดง เทปกาว แล้วก็คลิปหนีบกระดาษสองอัน
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะเอาลวดมาพันกับฐานนะครับ แล้วเราต้องนับรอบเลยนะครับ แบบนี้คือรอบที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะพันต่อไปเรื่อยๆครับ
อ่า
พอได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำตรงนี้ให้เท่ากันนะครับ แบบนี้ครับ แล้วเราต้องทำการขูดด้วยครับ ขูดตรงส่วนที่มัน ลวดที่มันโผล่มาแล้วอยู่ตรงกลางครับ ขูดเอาให้ทองแดงมันหายหมดนะครับ
หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะนำคลิปนะครับสองอันที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ มาดัด เป็นแบบนี้นะครับทั้งสองอันเลยครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นขั้นต่อไปนะครับ เราจะนำเทปแล้วก็คลิปหนีบกระดาษแล้วก็ฐานนะครับ มาประกอบร่างรวมกันโดยเราจะเอาเนี่ยครับงอมาแล้วก็จะเกี่ยวทั้งสองขั้วนะครับ ของฐาน แล้วเราจะใช้เทปติดลงไปนะครับ พอติดออกมาแล้วก็หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ครับครับ เดี๋ยวในขั้นตอนสุดท้ายครับ เราจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ทั้งฐานที่เราติดตั้งเสร็จแล้วกับ ขดลวดนะครับ แล้วก็แม่เหล็กครับ มาทำการทดลองเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างรวมกัน เราจะใส่เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ ในลักษณะนี้ เอ่อ วงวงขดลวดนะครับ ก็จะหมุนแบบนี้ครับ เมื่อ เราจับในตำแหน่งนี้ครับ หรือว่าในระยะของมันนะครับ ก็จะหมุนในความไวระดับนี้นะครับ หรือว่าอาจจะไวได้มากกว่านี้ครับ ตามแรงดึงดูดของแม่เหล็กนะครับ โดยกลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ผมเขาไปตัด
โมเมนต์แรงคู่ควบ หลักการโมเมนต์แรงคู่ควบในฟิสิกส์เรียกว่า คูเปิลโมเมนต์ หรือ ทอร์กออฟอะคูเปิล คือปรากฏการณ์ที่เกิดจากแรงสองแรงที่มีขนาดเท่ากัน แต่ทิศตรงกันข้าม และไม่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน หรือไม่ผ่านจุดเดียวกัน ซึ่งทำให้วัตถุเกิดการหมุนหรือทำให้ขดลวดเกิดการหมุน โดยไม่มีการเคลื่อนที่แนวเส้นตรง หลักการกฎมือขวา หลักการกฎมือขวา ไรท์แฮนด์รูล กฎมือขวา คือกฎที่ใช้บอกทิศทางของเวกเตอร์ในฟิสิกส์ โดยเฉพาะในเรื่องของกระแสไฟฟ้า สนามแม่เหล็ก และแรงแม่เหล็ก เช่น แรงที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าในสนามแม่เหล็ก หรือสนามแม่เหล็กที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าทำให้ขดลวดหมุน เกิดการทำงานในมอเตอร์ไฟฟ้า โดยนิ้วต่าง ๆ จะแทนด้วย นิ้วโป้ง แทนด้วยทิศทางของกระแสไฟฟ้า นิ้วชี้ ทิศทางของสนามแม่เหล็ก นิ้วกลาง ทิศทางของแรงที่เกิดขึ้น สูตรที่ใช้ในการคำนวณ เอ็ม เท่ากับ เอ็น คูณ ไอ คูณ เอ คูณ บี คูณ คอสเซตา ความหมายของแต่ละตัวแปร เอ็ม คือแรงบิด เอ็น คือจำนวนรอบของขดลวด ไอ คือกระแสไฟฟ้า เอ คือพื้นที่ของขดลวด บี คือความเข้มข้นของสนามแม่เหล็ก เซตา คือมุมระหว่างเวกเตอร์สนามแม่เหล็กกับเวกเตอร์ตั้งฉากกับพื้นที่ขดลวด